เฒ่ากะเหรี่ยงหมอผีประจำหมู่บ้าน นอกจากจะไม่ชอบพระธุดงค์ที่มักจะผ่านหมู่บ้านเข้าไปปักกลดในป่าแถบนั้น ก็ยังชอบสั่งสอนยุแยงให้ชาวบ้านไม่ชอบพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไปด้วย แต่ชาวบ้านแม้จะอาศัยอยู่บนป่าเขาห่างไกลความเจริญ ก็มีความคิดเป็นของตัวเองที่จะชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ได้ เมื่อพระธุดงค์ที่เข้าไปปักกลดท่านออกมารับบิณฑบาต ชาวบ้านก็ยังรอใส่บาตรกันเหมือนปกติท่ามกลางสายตาของหมอผีเฒ่าที่ก็ทำอะไรไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นผู้นำหมู่บ้าน แต่ก็ใช่ว่าจะสั่งอะไรทุกอย่างตามใจของตนเองได้ และช่วงหลังๆมาชาวบ้านก็เริ่มจะหมดศรัทธาในตัวหมอผีลงไปมากๆ ผ่านไปหลายเดือนก็ได้มีพระธุดงค์หนุ่มผ่านเข้าไปปักกลดที่ป่าใกล้หมู่บ้านอีกครั้ง เช้าวันแรกท่านก็ออกมารับบิณฑบาต แต่พอวันรุ่งขึ้นอีกวันท่านก็ไม่ได้ออกมา ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่ารู้ว่าท่านเข้าไปปักกลดอยู่บริเวณไหน ก็ตั้งใจจะนำเอาอาหารเข้าไปถวาย แต่เมื่อไปถึงก็พบแต่กลดที่แขวนอยู่กับเครื่องอัฐบริขารที่กระจัดกระจายไปทั่ว เดินหาอยู่ครู่หนึ่งก็เจอร่างของท่านนอนมรณภาพอยู่ไม่ไกลจากกลดมากนัก สภาพสังขารของท่านถูกคมเขี้ยวขย้ำเข้าที่ลำคอ จนหลอดลมขาด เนื้อหนังที่สะโพกถูกกัดกินแหว่งหายไปทั้งแถบ ก็เลยต้องรีบออกมาบอกให้ชาวบ้านระวังตัว เพราะจากสภาพมันน่าจะเป็นฝีมือของเสือ แล้วก็ช่วยกันเข้าไปนำเอาร่างของท่านออกมาทำพิธีเผาที่หมู่บ้าน มีชาวบ้านมาร่วมไม้ร่วมมือกัน ยกเว้นหมอผีเฒ่า ซึ่งน่าจะมาเป็นเจ้าพิธีการในครั้งนี้ แต่กลับไม่โผล่หน้ามาให้เห็น ชาวบ้านนั้นรู้อยู่แล้วว่าหลังๆหมอผีเฒ่าเป็นยังไงก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอีก ต่อมาเมื่อชาวบ้านพากันเข้าป่าก็ต้องระวังตัวกันมากขึ้น ระหว่างนั้นก็ยังไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของมันแต่อย่างใด เมื่อล่วงเข้าสัปดาห์ที่สองหลังการมรณภาพของพระธุดงค์หนุ่ม ก็ได้มีพรานในหมู่บ้านถูกฆ่าตายไปอีกคน หมู่บ้านที่อยู่โดดเดี่ยวห่างไกลในผืนป่าที่เคยสงบสุขมาเนิ่นนานกลับเริ่มจะอยู่กันไม่เป็นสุข เมื่อได้ทีหมอผีเฒ่าก็บอกกับชาวบ้านว่าต้นเหตุก็มาจากพระธุดงค์พวกนั้นที่เอาเหตุร้ายๆต่างๆเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ได้แต่ฟังหูไว้หูไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของหมอผีเฒ่าเหมือนแต่ก่อน มีพรานเพียงคนเดียวที่เจอไอ้ลายพาดกรนั่นมากับตัวเอง และยิงมันเข้าไปนัดหนึ่ง แต่ว่ากระสุนกลับทำอะไรมันไม่ได้ ก็เลยต้องรีบเผ่นโกยแนบรอดตายกลับมาได้หวุดหวิด จากประสบการณ์และเคยได้ยินได้ฟังมาจากพรานรุ่นเก่าๆ เข้าใจว่าไอ้ลายพาดกรนั่นมันน่าจะเป็นเสือสมิงไปแล้ว ถึงต้องพากันไปขอความช่วยเหลือจากหมอผีเฒ่าจนได้ แทนที่หมอผีเฒ่าจะถือโอกาสเรียกศรัทธากลับมาจากชาวบ้าน แต่กลับไม่สนใจคำร้องขอของชาวบ้านแม้แต่น้อย เพราะยังรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ช่วงหลังๆชาวบ้านไม่ค่อยให้ความนับถือ ชาวบ้านก็เลยไม่สนใจกับแกอีก หันมาจัดการกันเองตามลำพัง ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าก็ต้องพากันเข้าไปเป็นกลุ่ม โดยที่มีมีดพร้าและปืนติดไม้ติดมือไปด้วย ส่วนพรานก็ต้องมีคู่หูไปด้วยจะได้ปลอดภัยมากขึ้น แต่กระนั้นมันก็ยังมีช่องโหว่ให้เสือฆ่าตายและลากไปกินอีกจนได้ ชาวบ้านจึงต้องอยู่กันอย่างระมัดระวังตัวมากขึ้น กลายเป็นความยากลำบากในการทำมาหากินไปโดยปริยาย เพราะอาชีพหลักของชาวบ้านก็คือต้องหาของป่าและล่าสัตว์เท่านั้น ผ่านช่วงออกพรรษาประมาณสักต้นเดือน 11 ก็มีพระธุดงค์เฒ่า ท่านได้ธุดงค์ผ่านเข้ามาที่หมู่บ้าน ท่านก็มองสำรวจไปรอบๆหมู่บ้านอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะแบกกลดเดินหายเข้าไปในป่าใกล้หมู่บ้านนั่น เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านมาได้พบเจอกับหน้าตาของหมอผีเฒ่ามาหลายวัน รุ่งเช้าท่านก็ออกมารับบิณฑบาต ก็ได้มีชาวบ้านรอใส่บาตรอยู่หลายคน ระหว่างที่ใส่บาตรชาวบ้านก็ได้เตือนหลวงตาให้ท่านระวังเรื่องเสือเอาไว้ด้วย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีเสือออกมาฆ่าชาวบ้านตายไปหลายคน หลวงตาท่านฟังแล้วก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม ขอบใจนะโยม แล้วท่านก็อุ้มบาตรเดินกลับเข้าป่าไปตามเดิม ชาวบ้านก็ได้แต่ลุ้นว่าเช้าของวันรุ่งขึ้น ท่านจะออกมารับบิณฑบาตตามเดิมหรือไม่ แต่พอถึงรุ่งเช้าท่านก็เดินออกมารับบิณฑบาตโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านก็ดีใจที่เห็นหลวงตาท่านปลอดภัยดี แต่ก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ กลัวว่าจะกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือสักวันหนึ่ง ที่เห็นว่ามันไม่ออกมาปรากฏตัว ก็อาจจะเป็นด้วยว่ามันยังมีเหยื่อหลงเหลือเอาไว้กินที่ไหนสักแห่ง ไม่นานก็คงจะได้ออกล่าเหยื่ออีกครั้ง ล่วงเข้าคืนที่สามที่หลวงตาพระธุดงค์เฒ่าท่านเข้าไปปักกลดนั่งภาวนาอยู่ ช่วงประมาณ3 ทุ่มขณะที่จิตของท่านตั้งอยู่ในญาณลึก ก็ได้มีบางอย่างมาทำให้ท่านต้องคลายออกจากญาณสมาธิ เพ่งมองออกไปนอกกลดที่มองเห็นได้อย่างเลือนลางจากความมืด แต่แม้จะมืดมิด ท่านก็สัมผัสได้อยู่ก่อนแล้วว่าจะมีสิ่งใดเข้ามาเยือน ท่านเอ่ยปากบอกไปว่า อย่าได้มารบกวนการบำเพ็ญเพียรของสมณะเลย เดี๋ยวจะกลายเป็นบาปกรรมติดตัวไปทุกภพทุกชาติเสียเปล่าๆ แต่ผู้ที่มาเยือนนั่นกลับหัวเราะลั่น เคยมีพระแบบท่านบอกกับข้าแบบนี้นี่แหละ และข้าก็ฆ่าตายไปแล้วด้วย สิ้นคำพูดผู้มาเยือนก็พุ่งกระโจนเข้าไปที่กลดของหลวงตาทันที แต่ยังไม่ทันที่กรงเล็บของมันจะตะปบเข้าถึง ก็ถูกเปลวไฟพวยพุ่งเข้าใส่ร่างของมันซะก่อน จึงต้องกระโจนหนีออกมาร้องคำรามลั่น ด้วยความปวดแสบปวดร้อน เมื่อเห็นว่าเปลวไฟได้พุ่งตามเข้ามาอีก มันก็รีบกระโจนหนีไปทันที เพราะดูท่าว่าคงจะต้านเอาไว้ไม่ไหวแน่ ความเงียบสงบจึงได้กลับคืนมาอีกครั้ง หลวงตาท่านก็นั่งบริกรรมของท่านต่อ ช่วงกลางดึกมีชาวบ้านได้ยินเสียงครวญครางดังออกมาจากเรือนของหมอผีเฒ่าจนรุ่งเช้าก็ไม่มีใครสนใจจะเข้าไปถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นมีแต่เสียงพร่ำบ่นกับตัวเองเบาๆอยู่บนเรือนนั่นเจ็บใจจริงๆพระธุดงค์เฒ่านี่ทำกับข้าเจ็บปวดมากนัก หายเมื่อไรข้าจะไปเอาคืนให้สาสมเลยทีเดียวบัดนี้สภาพใบหน้าและผิวหนังของหมอผีเฒ่านั้นดำคล้ำไปหมด จากพิษไฟอาคมของหลวงตาเมื่อคืนกว่าจะหายเป็นปกติก็ผ่านไปร่วมสัปดาห์กว่าๆขณะที่ทุกๆเช้าหลวงตาท่านก็ยังออกมารับบิณฑบาตเหมือนปกติและมักจะหันไปมองที่เรือนของหมอผีเฒ่าเมื่อเดินผ่านไปแม้ว่าท่านจะไม่รู้ว่านั่นเป็นเรือนของใครผ่านไปอีก3 วันช่วงโพล้เพล้ขณะที่หลวงตาท่านกำลังเอาไม้เดินขีดเป็นวงกลมบนผืนดินรอบๆกลดเมื่อครบรอบท่านก็เดินออกไปจากวงกลมนั่นก่อนจะมีร่างของเสือลายพาดกรปรากฏตัวขึ้น คราวนี้มันไม่พูดพร่ำทำเพลงพุ่งกระโจนเข้าใส่หลวงตาทันทีที่ยังไม่ทันตั้งหลัก มันฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอขย่ำไม่ยั้ง จู่ๆร่างของหลวงตาที่มันค่อมร่างขย่ำอยู่นั่นก็เปลี่ยนเป็นเสือลายพาดกรในทันทีขนาดลำตัวก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้ลายเสือสมิงนั่นเมื่อสลัดหลุดและพลิกตัวกลับขึ้นมาได้ก็ขย่ำคมเขี้ยวกลับคืนเช่นกันด้วยพละกำลังร่างสมิงของหลวงตาที่เหนือกว่าด้วยแรงของยานเมื่อโจมตีหลวงตาขณะที่ท่านเผลอไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็คิดว่าท่านจะเสียท่าแน่แต่มันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นท่านยังรู้ได้ทุกขณะจิตว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคมเขี้ยวร่างสมิงของท่านยังฝังจมเข้าไปที่ลำคอของมันได้อย่างง่ายดายแม้กระสุนปืนจะไม่สามารถระคายผิวของมันได้ร่างไอ้ลายหมอผีสมิงถูกคมเขี้ยวเหวี่ยงกระชากจนกระเด็นไปมีเลือดสดๆแดงฉานทะลักออกมาจากรอยคมเขี้ยวก่อนจะถูกร่างสมิงของหลวงตาพุ่งเข้าไปขย่ำซ้ำเข้าอีกมันไม่มีทางที่จะทำอะไรร่างสมิงของหลวงตาได้เลยจนเมื่อท่านเห็นว่ามันคงจะไม่มีทางที่จะสู้กับท่านได้ท่านก็เลยละออกจากร่างของมันเดินหันหลังกลับไปที่กลดของตนเองสุดท้ายหมอผีเฒ่าเสือสมิงก็ต้องรีบกระโจนหนีกลับเข้าไปทางหมู่บ้านเมื่อไปถึงหมู่บ้านก็เยื้องย่างเดินเข้าไปขณะที่ชาวบ้านยังไม่ได้พากันเข้านอนเมื่อชาวบ้านเห็นร่างของหมอผีเฒ่าเสือสมิงก็พากันร้องเอะอะโวยวายเพราะหมอผีเฒ่าไม่สามารถจะคืนร่างกลับมาดังเดิมได้แล้วชาวบ้านและพรานรีบพากันวิ่งขึ้นเรือนคว้าเอามีดเอาปืนไล่ยิงไล่ฟันเสือบาดเจ็บที่เหมือนเสือจนตรอกแต่ทว่ามันเป็นเสือสมิงที่เกิดจากอาคมไม่ใช่เสือป่าความอาฆาตดุร้ายจึงไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นแถมยังมีความรู้สึกกลัวตายเหมือนกับคนทั่วๆไป ทำท่าจะกระโจนหนีอยู่หลายครั้งแต่ก็ไปไม่รอด แม้แต่ปากของมันก็ยังไม่มีเรี่ยวแรงจะอ้าหรือว่าแยกเขี้ยว เพราะได้ถูกอาคมของหลวงตาท่านสะกดเอาไว้แล้ว ท่านคงจะตั้งใจให้ชาวบ้านนั้นจัดการกันเอง ท่านไม่อยากจะฆ่าสัตว์ เพราะยังอยู่ในร่างของสมณะถือครองผ้าเหลืองอยู่ ไอ้ลายเสือสมิงก็เลยถูกชาวบ้านล้อมยิงฟันด้วยความแค้น จนล้มฟุบลงไปนอนกลิ้งอาบเลือดอยู่ที่พื้น ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ก็มีเพียงแค่เลือดสดๆที่ทะลักออกมาจากปากและจมูกของมันเท่านั้น ก่อนที่จะนิ่งและขาดใจตายไปในที่สุด เมื่อสิ้นฤทธิ์สิ้นอาคม ร่างของหมอผีเฒ่าก็ถึงได้คืนร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้ง ชาวบ้านถึงได้รู้ว่าทุกอย่างเป็นฝีมือของหมอผีเฒ่าผู้นี้เอง จึงได้ช่วยกันลากเอาร่างของหมอผีเฒ่าไปเผาทิ้งที่ลานกลางหมู่บ้าน ให้หมดสิ้นเสนียดจันไรไปในคืนนั้นเอง รุ่งเช้าหลวงตาท่านก็แบกอัฐบริขารเข้ามารับบิณฑบาตเป็นครั้งสุดท้าย และนั่งฉันอยู่ในหมู่บ้าน พร้อมกับเทศนาธรรมให้กับชาวบ้านไปพอสมควร ท่านจึงได้ร่ำลาออกธุดงค์จากไป ชาวบ้านได้มารู้ทีหลังว่า ท่านเป็นพระอาจารย์ของพระธุดงค์หนุ่มรูปนั้นนั่นเอง